สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับโอ๊ตเพชรยนต์นะแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับบริษัทจำหน่ายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในภาคพื้นมินบุรีด้วยจำนวนสต็อกรถมากกว่าสามร้อยห้าสิบคันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Toyota Yaris นะครับคันสีแดงที่อยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับตัว E นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับคันนี้สีแดงนะครับเกียร์ออโต้ เลขไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับผมราคานะครับคันนี้พิเศษมากนะครับตอนเป็นมือหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่คันนี้เราเปิดอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะอ่านี่นะครับราคาหายไป สองแสน กว่าบาทส่งก็อยู่ประมาณ หกพัน นิดๆนะประหยัดมากนะเป็นรถอีโคคาร์นะสภาพดีสวยมากๆเลยนะครับผมคันนี้ นะนี่นะครับในส่วนของรูปโฉมเขานะครับด้านหน้าให้ดูก่อนเลยนะเป็นไฟแบบ multi reflector นะครับกระจังหน้าเป็นสีเทานะครับมีลากเส้นด้านข้างแนวเฉียงลงมาแบบนี้นะ นี่นะครับโคมไฟ part เดิม นะครับ นี่ มีไฟสปอตไลท์คู่ล่างนะครับ มีชายสเกิร์ตด้านหน้ามาให้นะรู้สึกคันนี้จะให้สเกิร์ตมารอบคันเลยนะครับผม อ่านี่นะครับกระจงกระจังเขาเป็น part เดิมนะครับ สวยๆเลย นะ ราคาไม่แรงด้วยนะครับ สามแสนกว่าบาทนะครับติดฟิล์มภาษีพรบมาให้แล้วเรียบร้อยนะ นี่นะครับกระจกมองข้ามเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีแปะในส่วนของไฟเลี้ยวด้านข้างอยู่บริเวณด้านด้านซ้ายด้านขวานะแก้มซ้ายแก้มขวานะคันนี้ก็เป็นล้อขอบสิบห้านะ เป็นล้อกระทะนะครับเป็นฝาครอบแบบนี้แต่ให้ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาเลย นะครับ นี่นะครับให้ยางปียี่สิบเอ็ดมาเลยนะครับ ใช้ยาวๆครับแค่ยางก็คุ้มแล้วนะสำหรับคันนี้นะช่วงลงช่วงล่างนะครับ เดิมๆนะครับ มีสเกิร์ตมาให้รอบคันนะ ที่จะเปิดประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีตกแต่งกันรอยมาให้นะครับแบบนี้ นะ นี่นะครับภายในเป็นสีดำนะครับ บริเวณประตูก็ ตกแต่งด้วยสีดำเป็นพลาสติกขึ้นรูปหมดเลยนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะอันนี้ก็ กระจกเป็นกระจกบานเดิมนะครับ ไม่มีการชนหนักจากทางด้านข้างมาติดฟิล์มมาให้แล้วของลามิน่าด้วยนะครับ นี่นะครับตัวโครงสร้างต่างๆนะครับ ตัวบานพับตัวยึดประตูนะครับ รายละเอียดเดิมๆนี่มีตัว แผ่นสครับเพจติดมาให้นะติดพรมกระดุมมาให้ด้วยนะโหสวยงามมากๆนะครับ รายละเอียดคันนี้ก็แอร์แบ็กคู่หน้านะครับคอนโซลหน้าตกแต่งด้วยสีดำเบาะผ้าสีดำเดินตะเข็บสีส้มนะครับน้ำตาลน้ำตาลออกส้มนะครับ นี่นะครับ ตัว โครงสร้างเสา บี นะครับ น็อตเดิมๆนะขอบสันประตูชัดเจนนะครับไม่มีร่องรอยการสาดสีใหม่นะแผ่นเพจเลขเพจเดิมนี่เช็คประวัติรถได้เลยนะครับโครงสร้างเสา บี ชัดเจนนะครับ ในส่วนของ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ตัวโครงสร้างก็เดิมๆเช่นกันนะขอบสันชัดเจนนะครับ ไม่มีร่องรอยเลยมีตัว แผ่นเพจมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายเขานะครับคันนี้ก็ ประตูบานท้ายคันนี้จะเป็นตัวแฮชแบ็กนะเป็นตัวห้าประตูนะครับเป็น part เดิมหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายประตูกันชนนะครับ ในส่วนของไฟท้ายเขาเนี่ยไฟเบรกจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยจะเป็นหลอดไส้นะครับ มีระบบไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนนะครับมีมาให้พร้อมไฟเบรกดวงที่สามอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี นะครับสัญลักษณ์รุ่นก็ยังแปะอยู่แบบนี้เลย ในส่วนของด้านท้ายบริเวณเหนือป้ายทะเบียนจะมีตกแต่งเป็นตัวคิ้วเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับพร้อมโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางแบบนี้นะด้านท้ายนี่นะครับอย่างที่บอกสเกิร์ตรอบคันนะด้านท้ายก็ติด เป็น diffuser นะจัดระเบียบลมด้านหลังนะมาพร้อมกับไฟเบรกให้ด้วยนะตรงนี้เลย นี่นะครับสวยๆนะมีไฟทับทิมคู่ล่างนะครับ ประตูท้ายก็ใช้งานได้ปกตินะครับ วางสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเบาะปรับพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ มีถาดรองนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะ เป็น ยางอะไหล่ นะครับนี่ เป็นยางอะไหล่มาให้ประจงประแจแม่แรงมีมาให้ครบ นะ มี ตัว กั้นห้องสัมภาระท้ายมาให้ด้วยนะนี่นี่ตัวแผ่นนี้นะ ไม่ต้องไปหาติดเพิ่มมีมาให้นะครับ ตัวโช้คต่างๆน็อตไม่มีขยับนะครับ ประตูท้ายนะครับหัวน็อตไม่มีไขนะไม่มีร่องรอยการชน นะครับรายละเอียดเดิมๆทั้งคันนะเพชรยนต์เราการันตีนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คกลมๆนะครับ รอยเชื่อมต่างๆเดิมๆนะไม่มีสีนูนสีโป๊แต่อย่างใดนะครับ ตกแต่งเสาซีนะครับเป็นสีดำนะสอดรับกับตัวในส่วนของกระจกนะครับด้านหลังนะ นี่ ภายในนะครับเป็นเบาะผ้าเบาะพับได้นะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ติดพรมกระดุมมาให้แล้วนะครับสีดำ ตัวโครงสร้างนะครับตัวน็อตยึดบานประตูต่างๆรายละเอียดเดิมๆนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว E ปีสิบห้านะครับรถ Eco Car ราคา สามแสน นะครับ นี่นะครับ บริเวณฝั่งคนขับนะครับประตูนะครับ เป็นประตูไฟฟ้าอ่ากระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้จุดเดียวคือฝั่งคนขับนะครับลำโพงสี่ตัวนะครับ รายละเอียดต่างๆเดิมๆนะครับน็อตยึดต่างๆ กระจกพับไฟฟ้านะครับเป็นปรับไฟฟ้าซ้ายขวามีที่วางแก้วน้ำมาให้นะ นี่คันนี้ก็พวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนังนะครับสามก้าน มาตรวัดก็จะเป็น สีตกแต่งเป็น สีออกแดงๆส้มๆนะให้อารมณ์ดูสปอร์ตนะด้านซ้ายวัดรอบตรงกลางความเร็วด้านขวาสถานะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเชื้อเพลิงระดับความร้อนนะครับผมของตัวเครื่องยนต์นะครับ วิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อได้หมดเลยนะใส่ ซี ดี ได้นะครับตกแต่งด้านขอบด้วยเป็นสีเทาเมทัลลิกนะสวยงามมากๆแอร์นะครับแอร์คันนี้เป็นแบบมือหมุนนะครับไม่ได้เป็นแอร์ออโต้ มีในส่วนของไฟสปอตไลท์คู่ล่างมีติดมาให้นะครับ เกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ Super ซี วี ที ไอ นะครับเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับตกแต่งฐานเกียร์ด้วยสีเทาเมทัลลิก นะครับ อ่านี่ครับรายละเอียดโดยทั่วไปนะตัว เพดานนะครับมีไฟส่องแผนที่มาให้สองดวงนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับพร้อมใช้งานเลยนะเป็นเบาะผ้าเดินตะเข็บสีส้มนะครับ สภาพเบาะเรียกได้ว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะก็ตามการใช้งาน นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับ ส่วนของเครื่องยนต์เจ้าคันนี้นะครับนี่นะครับห้องเครื่องรายละเอียดนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับแปดสิบหกแรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดนิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่องยนต์แบบสี่สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์วนะครับ อันนี้รายละเอียดเครื่องนะครับให้ดูกันก่อนเลย ทุกซอกทุกมุมนะครับ รายละเอียดนะครับคานเคิร์นต่างๆนะครับเดิมๆ นี่นะครับตัว รายละเอียดของตัวเบ้าโช้คนะครับรายละเอียดเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆแบบนี้เลย นะครับ คานหน้าซ้ายนะครับนี่เราให้ดูกันอย่างละเอียดนะอันนี้เป็นรายละเอียดเดิมๆของรถนะครับ เป็นรายละเอียดเดิมๆของรถเลยนะสีคือเขาเขาทำสีมาแบบนี้เลยนะครับมันจะออกด้านๆนะครับ คานหน้านะครับ ด้านขวานะครับ โครงสร้างเดิมนะครับสัญลักษณ์ตัว อาร์ นะ หนึ่ง อาร์ นี่ยังยังยังเห็นอยู่นะนี่นะครับไม่มีร่องรอยการสาดสีใหม่นะครับอันนี้ก็คือโครงสร้างเดิม เม็ดอาร์กลมๆหัวน็อตไม่มีรอยไขนะครับ รายละเอียดก็ฝากระโปรงก็ ขอบสันชัดเจนนะครับ มีแผ่นฉนวนกันความร้อนนะป้าย label ต่างๆนะครับยังติดอยู่นี่นะครับ รายละเอียด part เดิมนะครับบอกเลยว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะประหยัดมากคุ้มด้วยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถคันที่ผมเพิ่งรีวิวไปคันนี้เจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี ปี สิบห้า นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โล ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นิดๆนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะโอ๊ตเพชรยนต์ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ผมโอ๊ตเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรีวิวรถเข้าใหม่จากผมนะครับผมอ่าละครับสำหรับวันนี้นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตรถรุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับ สวัสดีครับ